รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
ที่บอกว่าสติปัญญาคือการเลือกทำสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขให้เราในภายหลังเสมอคุณเห็นไหมว่าคนโง่ไม่ค่อยคิดถึงผลที่จะตามมาสักเท่าไหร่พวกเขาแค่อยากทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกดีตอนนี้แต่ผลที่ตามมาภายหลังจะมาถึงคุณเสมอ ขอบคุณที่ร่วมชมรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวันค่ะฉันดีใจมากที่คุณร่วมชมรายการวันนี้ตอนนี้ฉันได้เขียนหนังสือจากพระธรรมสุภาษิตและการเขียนจากพระธรรมสุภาษิตนั้นน่าสนใจมาก แต่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายเพราะมีหลายหัวข้อมากในพระธรรมสุภาษิตทั้ง31บท แต่ฉันอยากยกให้คุณลองฟังดูสักหน่อย ว่าสติปัญญามีค่ามากแค่ไหนและฉันเชื่อว่ามันจะช่วยคุณได้จริงๆ ประการแรกสติปัญญาคืออะไร สติปัญญาคือการใช้ความรู้อย่างเหมาะสมไม่มีประโยชน์เลยถ้าคุณจะรู้อะไรบางอย่าง แต่คุณไม่ได้ใช้มันอย่างถูกต้อง ฉันคิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนโลกในยุคที่เราอยู่ มีความรู้มากมาย หรือสิ่งที่เป็นความรู้มีอยู่ทุกหนทุกแห่งใน พระธรรมดาเนียลกล่าวไว้ว่าจนถึงวาระสุดท้ายคนเป็นอันมากจะวิ่งไปวิ่งมาและความรู้จะทวีขึ้นนั่นเป็นพูดได้ว่ามันเกิดขึ้นจริงทุกวันนี้ลองคิดดูให้ดีแม้แต่ความรู้ในพระคัมภีร์ฉันหมายถึงมันมีเยอะมากคือคุณสามารถฟังคำสอนได้นับ10หัวข้อ ได้ในเวลาไม่กี่วัน แต่ที่น่ากังวลคือ เรามีความรู้มากมาย แต่สติปัญญาคือการประยุกต์ใช้ความรู้อย่างเหมาะสม ดังนั้นถ้าเรามีความรู้แต่เราไม่เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเรามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย และ ฉันรู้สึกว่าเราต้องหยุดที่เรื่องนี้สักครู่ก่อนเพราะบอกตามตรงแค่เพราะคุณได้ฟังคำสอนในโบสถ์หรือแค่คุณขีดเส้นใต้ในข้อพระคัมภีร์หรือคุณมีหนังสือเรื่องนั้นที่คุณอ่านที่บ้านนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณเอาคำสอนเหล่านั้นมาปรับใช้ในชีวิตแล้วเราทุกคนต้องมั่นใจว่าเราไม่ได้เป็นแค่คนที่ฟังพระวจนะเท่านั้นแต่ต้องลงมือทำด้วยการรู้ว่าอะไรควรทำและไม่ทำ เป็นความบาป ไม่ใช่แค่ว่าเราทำบาปเท่านั้น แต่เรา อาจทำบาปด้วยการมองข้ามอะไรบางอย่างโดยไม่ยอมทำสิ่งที่เราควรทำ ไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะมีความรู้แต่ไม่ยอมเอาไปใช้ ฉันคิดว่าผู้คนมากมายในยุคนี้มีความรู้เยอะมาก แต่ยังไม่เป็นจริงในชีวิตของพวกเขา ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญของการลงลึกมากขึ้น ลงลึกไปอีก อาจารย์เปาโลกล่าวว่าจุดประสงค์อันแน่วแน่ของข้าพเจ้าคือรู้จักฤทธิเดชแห่งการคืนพระชนของพระองค์ ท่านไม่ได้พูดถึงแค่การรู้เรื่องของพระเยซู ฉันหมายถึงท่านอยากรู้จักพระองค์จริงๆ วันนี้คุณจะได้เห็นตอนที่ฉันแบ่งปันเรื่องคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลกับคุณ ที่ท่านพูดถึงเยอะมาก เรื่องการที่พวกเขามีความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นทั้งความรู้และความเข้าใจ ซึ่งหลายครั้งที่เราอธิษฐานอ้อนวอนแค่ผิวเผิน เราอธิษฐานเผื่อหลายอย่าง เราอยากได้เงินมากขึ้น เราอยากเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานของเรา เราอยากให้คนในครอบครัวของเราเปลี่ยน เราอยากได้ของพวกนี้ อยากได้บ้านหลังใหญ่ขึ้น รถคันใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ฉันคิดว่ามีหลายครั้ง ที่เราอยากได้สิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะอย่างนี้เอง ในคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโล คุณจะไม่มีทางเจอตอนที่อาจารย์เปาโล อธิษฐานขอให้ปัญหาของพวกเขาหายไป สิ่งที่ท่านอธิษฐานขอก็คือให้พวกเขามีความสามารถที่จะก้าวผ่านสิ่งที่พวกเขาต้องเจอ และยังรักษาตัวเองให้มั่นคงได้ รักษาอารมณ์ให้ดี และไม่ยอมให้สถานการณ์เปลี่ยนพวกเขาได้ ว้าว ไม่เคยมีใครขอให้ฉันอธิษฐานเผื่อว่า คุณช่วยอธิษฐานเผื่อฉันหน่อยได้ไหมอาจารย์จอยซ์ให้ฉันผ่านมันไปได้ด้วยทัศนคติที่ดี ใครๆก็อยากกำจัดทุกอย่างที่ทำร้ายพวกเขาออกไป นอกจากนั้นอาจารย์เปาโลไม่เคยอธิษฐานขอสิ่งของให้พวกเขา คือไม่ขอสิ่งของที่เป็นวัตถุ แต่ท่านมักจะอธิษฐานขอสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ที่มีคุณค่ามากกว่านั้น คุณเห็นไหม พระธรรมสุภาษิตสัญญากับเราว่า ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ ก็จะตามมาด้วย ฉันหมายถึงพระสัญญาในสุภาษิต เกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าจะทำเพื่อเรา ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเราก็จะประหลาดใจ ฉันหมายถึงความร่ำรวย เกียรติยศ การเลื่อนตำแหน่ง อายุยืน และสุขภาพที่ดี ทุกอย่างที่เราอยากได้จริงๆ ถ้าเพียงแต่เราใช้สติปัญญา ใครก็ตามที่เลือกพระธรรมสุภาษิต มาศึกษา และนำหลักการทุกอย่างในนั้นมาประยุกต์ใช้ ย่อมจะมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์มาก ฉันหมายถึงน่าอัศจรรย์จนแทบอ้าปากค้าง ดังนั้นก่อนที่ฉันจะพูดต่อจากนี้ ฉันอยากให้คุณพิจารณาว่าคุณได้นำสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรู้แล้ว มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของคุณหรือเปล่า หรือคุณมักจะได้ยินตัวเองพูดว่า ฉันรู้ว่าฉันไม่ควรทำนะ แต่ หรือฉันรู้ว่าฉันควรทำนะ แต่ อย่างนั้นนั่นแปลว่าคุณรู้ว่าต้องทำอะไร แต่คุณไม่ยอมทำ สติปัญญาคือความลึกซึ้ง ความลึกซึ้งของการหยั่งรู้ที่อยู่เหนือแค่ผิวเผินของสิ่งสิ่งนั้น สติปัญญาจะพาเราไปไกลกว่าสถานการณ์ที่เรามองเห็น ว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไร สติปัญญาจะอยู่เหนือ ความรู้สึก ที่เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง คุณรู้ไหมเรามีเนื้อหนัง เนื้อหนังประกอบด้วยร่างกายและจิตใจของเรา และสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือพระองค์อยากมาอยู่ในจิตวิญญาณของเราและพระองค์ต้องการเข้ามาควบคุมจิตใจของเราถ้าจิตใจและจิตวิญญาณของเราถูกควบคุมก็แสดงว่าซาตานเป็นฝ่ายชนะไปแล้ว จิตวิญญาณคือจิตใจความต้องการและอารมณ์ ดังนั้นหลายครั้งที่ผู้คนใช้ชีวิตบนความต้องการของตัวเองตามความคิดความรู้สึกฉันอยากฉันคิดว่าฉันรู้สึกฉันอยากฉันคิดว่าฉันรู้สึกแต่ในพระธรรมสุภาษิตกำลังบอกเราว่าเราต้องไปให้ไกลกว่านั้นเราต้องอยู่เหนือความรู้สึกของเราฉันหมายถึงความรู้สึกของเราเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วและ นึกออกไหมเราไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราไม่รู้สึกเรายอมรับได้ว่าเรารู้สึกแต่เราจะไม่ปล่อยให้มันมาควบคุมการตัดสินใจของเราในใจเราเราคิดบ่อยแค่ไหนว่าฉันว่าฉันว่าฉันว่าแต่พระวจนะของพระเจ้าบอกว่ายังไงล่ะหรือสิ่งที่เราต้องการฉันอยากได้นี่ฉันอยากได้นั่นรู้ไหมพระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราเพื่อให้เราได้ทุกอย่างที่เราอยากได้ในชีวิตพระองค์ทรงเรียกเราให้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์และถ้าเราทำสุดท้ายเราก็จะได้ทุกอย่างที่เราต้องการเป็นสิ่งที่เราควรจะมีจริงๆวันนี้ฉันอยากรู้ว่าคุณอยากมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นกับพระเจ้าไหมหรือคุณอยากจะเอาแต่ยัดความรู้มากมายเต็มหัวแต่ไม่เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตฉันรู้ว่าหลายคนเอามาปรับใช้อยู่แต่ฉันจะบอกว่าการเขียนเรื่องพระธรรมสุภาษิตดีมากการศึกษาเพื่อจะมาสอนวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับฉันเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องถูกย้ำเตือนและก็ต้องย้ำเตือนให้บ่อยๆด้วย สติปัญญาเป็นเรื่องของการหยั่งรู้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ฉันชอบเอามาไตร่ตรองและใคร่ครวญดูเดี๋ยวทีหลังเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันอีกนิดหน่อยแต่การหยั่งรู้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในความคิดของคุณแต่มาจากจิตวิญญาณของคุณดังนั้นถ้าเราเรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิดแล้วดำเนินชีวิตตามนั้น มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมากๆแต่คุณเห็นไหมการลงลึกมากขึ้นก็ต้องใช้เวลามากขึ้น ซึ่งปัญหาคือเราชอบรีบร้อนแล้วก็ความอดทนน้อยดังนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากได้เราก็จะเอามาให้ได้แต่ถ้าเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีสติปัญญาเราก็ต้องใช้เวลามากขึ้นที่จะแยกแยะและเข้าใจให้ถูกต้องจริงๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่สติปัญญามักนึกถึงผลที่จะตามมาเสมอจริงๆมีคำจำกัดความของสติปัญญาอยู่หลายอย่างซึ่งแต่ละอย่างก็ดีมากๆแต่ฉันมีคำจำกัดความเล็กๆของฉันที่ฉันชอบที่บอกว่าสติปัญญาคือการเลือกทำสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุขให้เราในภายหลังเสมอคุณเห็นไหมว่าคนโง่ไม่ค่อยคิดถึงผลที่จะตามมาสักเท่าไหร่พวกเขาแค่อยากทำอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกดีตอนนี้แต่ผลที่ตามมาภายหลังจะมาถึงคุณเสมอ เข้าใจตรงนี้ด้วยว่า ผลในภายหลังจะตามมาเสมอพระคัมภีร์บอกว่าเราจะเก็บเกี่ยวตามที่เราได้หว่าน ดังนั้นถ้าคุณหว่านเมล็ดพืชที่ไม่ดี หรือเมล็ดของการไม่เชื่อฟัง อาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็ดูราบรื่นดี แต่ในที่สุดแล้วเราจะต้องเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านออกไป ถ้าเราเชื่อฟังเราก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดเหล่านั้น หรือถ้าเราไม่เชื่อฟังเราก็จะเก็บเกี่ยวเมล็ดเหล่านั้นด้วยเหมือนกัน ฮีบรู 12 กล่าวว่าการตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้น แต่น่าเศร้าใจ แต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผลคือสันติสุขและความชอบธรรมแก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้น สมมุติยกตัวอย่างคนที่ น้ำหนักเกินที่จำเป็นต้องออกกำลังกาย ที่เขาจะต้องลดน้ำหนัก ไม่มีใครชอบความหิว แต่ ถ้าฉันกินเยอะๆนานๆ แล้วฉันอยากจะลดน้ำหนัก ฉันก็ต้องลดการกินลง แล้วฉันก็ต้องทนหิวอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งฉันไม่ชอบแน่ๆ ฉันไม่รู้สึกดีแน่ๆ แต่ถ้าฉันน้ำหนักลดลง 20 ปอนด์ ฉันจะดีใจมาก ผลในภายหลังจะตามมาเสมอ สุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 7 กล่าวว่า ความยำเกรงพระยาเวห์เป็นจุดเริ่มต้น เป็นหลักคำสอน เป็นส่วนหนึ่งของความรู้ เป็นจุดเริ่มต้นและเป็นแก่นแท้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและการสั่งสอนและความมีวินัย เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้เจอคนที่รู้ทุกอย่าง คุณจะสอนอะไรเขาไม่ได้เลย หรือถ้าคุณให้คำแนะนำที่บอกว่าเขาอาจจะคิดผิด แล้วเขาไม่พอใจ แสดงว่าคุณได้เจอคนโง่เขลาเขาแล้ว เพราะที่จริงคนฉลาดพระคัมภีร์บอกว่าเขารักคำแนะนำค่ะทีนี้ฉันต้องยอมรับว่า อย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้ที่จะไม่อารมณ์เสีย เวลาถูกเตือนแต่ฉันก็ยังฝึกจะรักคำแนะนำเหล่านั้นอยู่ ฉันว่าคงไม่มีใครชอบเวลามีคนมาบอกว่าเราผิด แต่มันสำคัญมากที่เราจะยอมรับคำติจากคนที่ให้คำแนะนำที่ฉลาดกับเราได้ ความยำเกรงพระเจ้ามันคืออะไร นั่นไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้ยินบ่อยๆนักที่จริงฉันคิดว่าเราจำเป็นต้องได้ฟังสิ่งเหล่านี้มากขึ้น ความยำเกรงพระเจ้าคืออะไร ไม่ใช่กลัวพระเจ้านะ พระเจ้าทรงรักเรา พระองค์ทรงแสนดี พระองค์จะไม่ทำร้ายเรา แต่หมายถึงการมีความยำเกรงและเคารพพระเจ้า นั่นหมายความว่าคุณรู้ว่าพระองค์ทรงมีฤทธิ์เดชมากแค่ไหน คุณรู้ว่าเวลาพระองค์ตรัสอะไรพระองค์หมายความตามนั้น ดังนั้นคุณจะไม่ดำเนินชีวิตขัดกับถ้อยคำของพระองค์ แล้วก็หวังลึกๆว่าคุณจะไม่เป็นไร ตอนที่ฉันกับเดฟเลี้ยงลูก ตอนที่พวกเขายังเป็นเด็กกันอยู่ จากการที่ฉันถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆ ในบ้านที่มีแต่ความรุนแรง และถูกลงโทษแบบไม่ยุติธรรม อยู่หลายครั้ง สำหรับฉันก็เลยค่อนข้างลำบาก บางครั้งฉันก็เลยเข้มงวดกับลูกๆของฉัน เหมือนที่ฉันเคยโดนมา สมมุติว่าลูกๆทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ฉันจะเป็นคนที่บอกว่า พวกเธอต้องอยู่แต่ในบ้าน 30 วันห้ามไปไหนทั้งนั้น แต่ว่า หลังจากที่ฉันใจเย็นลงแล้วกลายเป็นว่ามันเป็นการลงโทษฉันเองมากกว่าไม่ใช่ลูกๆดังนั้นสำหรับลูกๆมันไม่ได้ยากเลยที่จะบอกให้ฉันเปลี่ยนใจ แต่เดฟสามีของฉันไม่เป็นแบบนั้นเขาจะคิดว่า ไม่ว่าเขาจะให้บทลงโทษแบบไหนก็ตามถ้าเขาพูดไปแล้วก็หมายความตามนั้นแล้วเด็กๆก็จะรู้ว่าถ้าพ่อบอกแบบนั้น พวกเขาก็ต้องโดนแบบนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพวกลูกๆก็เลยจะมีความเกรงกลัวเดฟมากกว่าเกรงกลัวฉันเราเองก็ต้องมีความยำเกรงพระเจ้าเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่ขาดหายไปจากผู้คนแล้วโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนที่คิดว่าตัวเองจะทำอะไรก็ได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องได้รับผลอะไรเอาน่าพระเจ้าเข้าใจอยู่แล้วหรือนี่มันศตวรรษที่21แล้วนะคุณรู้ไหมพระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลงพระองค์เป็นเหมือนเดิมทั้งเมื่อวานวันนี้และตลอดไปและสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสไว้ เมื่อ100 ปีที่แล้วก็ยังมีความหมายถึงทุกวันนี้ พระคัมภีร์บอกว่าเราต้องการความเข้าใจฉันกำลังพูดถึงหลักพื้นฐาน7ประการในพระธรรมสุภาษิตนั่นก็คือสติปัญญาความเข้าใจและความรู้ ความยำเกรงพระเจ้าดุลยพินิจ การหยั่งรู้ไม่แน่ใจว่าฉันพูดครบไหมแต่เราจะพูดถึงทั้งหมดอยู่แล้วดังนั้นทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เป็นเรื่องที่ต้องลงลึกกว่านี้ไม่ใช่แค่ผิวเผิน ความเข้าใจ หมายถึงความคิดหรือปัญญาความคิดไตร่ตรอง ความรู้หรือการรับรู้ด้วยความคิดคือคุณอาจจะที่โรงเรียนเวลาเด็กๆถูกสอนให้อ่านหนังสือ พวกเขาไม่ได้เรียนรู้วิธีการอ่านเท่านั้นแต่ยังต้องทำบททดสอบด้วยว่าเขาเข้าใจหรือเปล่าพูดง่ายๆก็คือเด็กคนนั้นอาจจะ อ่านได้เร็วมากแต่ อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่องที่ตัวเองอ่าน จริงๆฉันคิดว่าคือยิ่งคุณใคร่ครวญเรื่องนั้นมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นมาระโกบทที่4พวกท่านจะให้ทั้งความคิดและการศึกษาในเรื่องความจริงที่ได้ยินมาจากคนอื่นด้วยปริมาณเท่าใดพวกท่านก็จะได้รับคุณธรรมและความรู้ด้วยปริมาณเท่ากันฉันอยากถามคุณอย่างนี้ว่าคุณอาจจะเคย จดบันทึกเวลาไปโบสถ์ หรืออาจจะซื้อเทปคำเทศนา และ คุณอาจจะต้องเอาคำเทศนานั้นมาศึกษา เป็นการส่วนตัวตลอดสัปดาห์ถัดไปทบทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกค้นดูข้อพระคัมภีร์ใคร่ครวญดูอธิษฐานถึงเรื่องที่ได้ฟังไป เห็นไหมนี่คือสิ่งที่ฉันหมายถึงเวลาฉันพูดถึงความรู้ แต่จริงๆแล้วเรามี สติปัญญามากแค่ไหนมีหลายคนที่ไปโบสถ์แล้วบางทีสมมุติว่าคุณไปโบสถ์แต่สัปดาห์นั้นฉันไม่ได้ไปแล้วฉันก็ถามคุณว่าการนมัสการเป็นยังไงบ้างโอ้ดีมากเลยแล้วอาจารย์สอนเรื่องอะไรหรอ บางครั้งแค่คุณกลับจากโบสถ์ไม่ถึงชั่วโมงคุณก็จำไม่ได้แล้วว่าอาจารย์เทศนาเรื่องอะไรนั่นหมายความว่าคุณตั้งใจฟังแค่ผิวเผินคุณไม่ได้ตั้งใจฟังจนเรื่องนั้นเข้าไปในใจคุณจริงๆฉันคิดว่าทุกวันนี้ทุกอย่างพร้อมสำหรับเรามากเกินไปเราเปลี่ยนจากเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึงจนเราไม่อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนานมากพอที่เรื่องนั้นจะเป็นจริงในชีวิตเรา ฉันต้องการการเปิดเผยจากพระเจ้ามากๆเรื่องความรักที่ไม่มีเงื่อนไขของพระเจ้าที่มีต่อฉัน ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ได้เข้าใจจากข้อพระคัมภีร์แค่หนึ่งข้อฉันต้องศึกษาเรื่องความรักของพระเจ้า นานเป็นปี กว่าที่เรื่องนั้นจะเป็นจริงในชีวิตฉัน แล้วตอนนี้ฉันรู้ และฉันรู้ฉันรู้และฉันรู้ว่าพระเจ้ารักฉัน เวลาฉันมีปัญหาในชีวิตฉันก็ไม่พูดแล้วว่าพระเจ้าพระองค์ไม่รักลูกแล้วหรอ สอดคล้องกับที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ในสุภาษิตบทที่8เรื่องการเป็นมากกว่าผู้พิชิตไม่ใช่สุภาษิต8ขอโทษค่ะโรม8ที่ว่าไม่มีอะไรสามารถแยกเราออกจากความรักของพระเจ้าที่พบได้ในพระเยซูคริสต์ดังนั้นเราจำเป็นต้องรู้สิ่งเหล่านี้ในเชิงที่ลึกซึ้งฉันรู้ฉันรู้ดีว่าพระเจ้าทรงอยู่กับฉันตลอดเวลาไม่ว่าฉันจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์หรือไม่ก็ตามหรือไม่ว่าจะดูเหมือนว่าพระองค์จะอยู่ด้วยหรือไม่ฉันรู้และฉันรู้ฉันรู้ว่าพระองค์อยู่ด้วยแต่ฉันต้องศึกษามานานระยะหนึ่งเลยทีเดียวเอาล่ะคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโล ฉันคงจะไม่อ่านกับคุณแบบข้อต่อข้อแต่ ฉันขอแนะนำให้คุณศึกษาเรื่องนี้เพราะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ในเอเฟซัสบทที่1เอเฟซัสบทที่3ฟิลิปปีบทที่1โคโลสี บทที่1กับ2เทสโลนิกาบทที่1เรามาดูเอเฟซัสบทที่1ก่อนท่านกล่าวว่าข้าพเจ้าอธิษฐานว่าขอพระเจ้าของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราคือพระบิดาผู้ทรงพระสิริทรงให้ท่านทั้งหลายมีจิตใจที่ประกอบด้วยปัญญาและการสำแดง อย่างรู้ถึงความลี้ลับ และความลับเพื่อท่าน จะรู้จักพระองค์ในระดับที่ลึกและติดสนิท รู้ไหมบางคนอาจจะบอกว่าอ๋อ ฉันรู้จักจอยซ์ ไมเออร์แต่ว่า คุณก็ไม่รู้จักฉันเหมือนที่เดฟรู้จัก ส่วนเดฟก็ไม่รู้จักฉันเหมือนที่พระเจ้ารู้จักฉันไม่รู้จักตัวเองเหมือนที่พระเจ้ารู้จักฉันด้วยซ้ำฉะนั้นการรู้จักจึงมีหลายระดับ ระดับของความเข้าใจด้วย และเราจำเป็นต้องมีใจอยากจะลงให้ลึกให้ลึกมากขึ้นอยู่เสมอเหมือนอาจารย์เปาโลจุดประสงค์อันแน่วแน่ของข้าพเจ้าคือการรู้จักพระองค์และฤทธิ์เดชแห่งการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ที่ข้าพเจ้าออกจากความตายแม้ในขณะที่ยังอยู่ในร่างกาย ฉันชอบคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลท่านอธิษฐานว่าขอให้ตาใจของพวกท่านสว่างขึ้นเพื่อจะได้รู้และเข้าใจว่าพระองค์ประทานความหวังอะไรแก่ท่าน ในการทรงเรียกพวกท่านนั้นเพื่อท่านจะได้รู้และเข้าใจและรู้ว่ามรดกที่มีศักดิ์ศรีของพระองค์สำหรับพวกธรรมิกชนนั้นบริบูรณ์เพียงใดและรู้ว่าฤทธานุภาพของพระองค์ยิ่งใหญ่มากเพียงไรสำหรับเราที่เชื่อนั้นถ้าเราเข้าใจฤทธิเดชของพระเจ้าว่าฤทธิเดชของพระองค์อยู่ในเราและมีพร้อมสำหรับเราเราคงจะไม่มีเรื่องที่ต้องกลัวมากมายอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้และในเอเฟซัสบทที่3ท่านพูดถึงเยอะมากเรื่องการมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแบบเดียวกันนี้เกี่ยวกับความรักของพระเจ้าท่านบอกว่าให้ท่านได้หยั่งรากลึกในความรักและตั้งมั่นอยู่ในความรัก อย่าลืมว่าถ้าคุณอยากจะลงลึกกับอะไรบางอย่างมันต้องอาศัยเวลาไม่ใช่เรื่องที่คุณจะเข้าใจได้แบบรีบๆแต่คุณจะต้องอยู่กับเรื่องนั้นและใช้เวลากับมันนานๆข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ท่านได้รู้ผ่านประสบการณ์ รู้จักความรักของพระเจ้า ทั้งความสูงความลึกความยาวและความกว้างของมันฉันสามารถอ่านต่อไปได้เรื่อยๆคำอธิษฐานของอาจารย์เปาโลจะพูดถึงสิ่งเหล่านี้และท่านอธิษฐานว่าขอให้ความรักของท่าน ทวียิ่งขึ้น พร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกด้าน ทุกคนที่อยู่ที่บ้านหรือที่ไหนก็ตามพูดพร้อมกันค่ะลึกมากขึ้น เห็นไหมพระเจ้าอยากให้เราลงลึกกว่านี้ เอาละ มีเรื่องดีๆในลูกาบทที่5ใน7ข้อแรกบอกว่าต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยเนซาเรต และฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำ จอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบ แต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลัง ซักอวนอยู่ พวกเขาไปจับปลาจับเสร็จแล้วและกำลังทำความสะอาดอยู่ จากนั้นพระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง และพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้นเมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลา เอาละเห็นไหมพวกเขาจับปลาทั้งคืนแต่ไม่ได้อะไรเลยรู้ไหมฉันเคยรู้สึกแบบนั้น ฉันเคยรู้สึกเหมือนตัวเองทุ่มเทเวลาทั้งหมดกับหลักการของคริสเตียนแต่ถึงอย่างนั้นหลายอย่างในชีวิตก็ยังไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่ก็เพราะฉันใช้ชีวิตแค่ผิวเผินฉันกังวลเรื่องการหารายได้เพิ่มขึ้นอยากได้เสื้อโค้ทตัวใหม่อยากมีบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมนึกออกไหมฉันมักจะใช้ความเชื่อไปกับเรื่องพวกนี้ซะส่วนใหญ่ฉันเอาความเชื่อไปใช้กับเรื่องที่ผิดๆในมัทธิวบทที่6บอกว่าแต่พวกท่านจงแสวงหาหรืออีกอย่างหมายความว่า จงแสวงหาอย่างสุดใจแต่พวกท่านจงแสวงหา แผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ดังนั้นถ้าเราแสวงหาสิ่งที่ถูกต้องเราก็จะได้สิ่งอื่นๆทั้งหมดตามมาด้วย พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงลาก ซีโมนกล่าวว่าท่านอาจารย์เราทำงานหนักมาทั้งคืนแต่จับอะไรไม่ได้เราเหนื่อยแล้วฉันชอบตรงนี้แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่านนั่นคือเรื่องที่ฉันกำลังพูดถึงวันนี้ไม่ว่าฉันจะรู้สึกยังไง ถ้าพระเจ้าตรัสไว้ในพระวจนะของพระองค์ ให้ทำหรือห้ามไม่ให้ทำฉันก็จำเป็นต้องดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ไม่ใช่ตามความรู้สึกของฉัน ฉันชอบที่เปโตรบอกว่าข้าพเจ้าไม่อยากทำเลยข้าพเจ้าไม่คิดว่ามันจะได้ผลพวกเราเหนื่อยมากแล้วเราหมดแรงแล้วแต่ถ้าพระองค์สั่งให้เราทำ เราก็จะทำตาม ดีมากเลยใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อพวกเขาหย่อนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมาก จนอวนของเขาเริ่มจะปริพวกเขาจึงทำสัญญาณ บอกเพื่อนๆที่อยู่ ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย พวกเขาก็มาและได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบรู้ไหมฉันคิดว่าถ้าเราแสวงหาพระเจ้าอย่างลึกซึ้งจริงๆเราอยากรู้เกี่ยวกับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งจริงๆฉันเชื่อว่าไม่เพียงแต่เราจะรู้สึกเต็มล้นในใจแต่เราจะได้ดูแลรับใช้ผู้อื่นและได้ช่วยเหลือพวกเขาอย่างน่าอัศจรรย์ ความรู้และพระธรรมสุภาษิตพูดถึงความรู้พระธรรมสุภาษิตพูดถึงความรอบคอบคุณรู้ไหมว่าความรอบคอบคือการจัดการที่ดีเป็นคำที่ดีมากๆหมายถึงมีความเข้าใจและสติปัญญาในทางปฏิบัติรอบคอบในการบริหารกิจการ รอบคอบในการจัดการทรัพยากรทั้งหมดของคุณอย่างฉลาด คนรอบคอบจะรู้จักวิธีการจัดการเงินของเขา นักธุรกิจที่รอบคอบรู้จักวิธีบริหารผู้คน ใครก็ตามที่มีคนทำงานให้เขา ถ้าเขาเป็นคนรอบคอบเขาจะรู้ว่าเขาต้องให้กำลังใจคนของเขา คุณจะไม่เอาแต่ตำหนิเวลาที่เขาทำผิดแต่ไม่เคยชมเชยเวลาเขาทำงานสำเร็จเลย แม่บ้านที่รอบคอบจะรู้วิธีบริหารเวลาของเธอเพื่อจะได้ทำทุกอย่างให้เสร็จเธอรู้วิธีการจัดการลูกๆของเธอ เธอรู้วิธีจัดการงบประมาณในครอบครัว คนที่รอบคอบจะเข้าใจเรื่องการลำดับความสำคัญและคำว่าอย่างรู้ที่ฉันบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นฉันชอบมากมันหมายความว่าคุณอาจคิดว่าบางเรื่องเป็นความคิดที่ดีแต่ข้างในลึกๆมันรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่ปกติ นั่นคือการหยั่งรู้ในหัวคุณอาจจะไม่เข้าใจว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณเช็คดูในใจจิตวิญญาณของคุณกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนั่นคือพระเจ้าได้ให้การหยั่งรู้ ในหัวคุณอาจจะไม่เข้าใจแต่มันเป็นการรู้สึกลึกๆที่คุณต้องยึดให้มั่นและต้องรอก่อน นอกจากนั้นก็คือดุลยพินิจฉันชอบดุลยพินิจเพราะคุณรู้อะไรไหมคนที่มีดุลพินิจจะเก็บความลับได้ ผู้คนมากมายทุกวันนี้ทุกอย่างที่พวกเขาได้ยินพวกเขาก็จะเอาไปพูดเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังฉันมี เพื่อน 2-3 คน ไม่เยอะเท่าไหร่ น้อยมากเพราะไม่ค่อยมีคนเป็นแบบนั้นมากเท่าไหร่ก็คือถ้าฉันเล่าอะไรให้เขาฟังฉันไม่จำเป็นต้องบอกเขาเลยว่าอย่าไปบอกใครนะเพราะว่าพวกเขา มีดุลยพินิจพวกเขามีวิจารณญาณและพวกเขาฉลาดพอที่จะรู้ว่าไม่ควรเอาเรื่องของฉันไปเล่าให้ใครฟัง